พี่แดงซักผ้าของวาหรือยังอะ
อ๋อกำลังซักอยู่ค่ะ มีอะไรปะคะ
พอดีนึกขึ้นได้อะ ผ้าที่วาส่งให้พี่ซักอะวาลืมเงินไว้1,000ในกระเป๋ากางเกงอะพี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีนะคะ คุณลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่าคะ
เออเคพี่แค่นี้แหละไม่เป็นไร
อ้อยอ่ะเวลาเข้าปากช้างไปแล้วอ่ะช้างที่ไหนมันจะคาย
เฮ้ย แม่ แม่เจอแบงค์พันแล้ว แม่ ทำไมผ้ามันเยอะอย่างนี้เนี่ย นี่ฉันซักมาตั้งแต่เช้ายันเที่ยงแล้วยังไม่หมดเลยเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้ถามลูกค้าสักทีว่าทำไมส่งเยอะ รู้แต่ว่าส่งซักเยอะเราก็ได้เงินเยอะนะ
โอ้ยแต่นี่ฉันซักจนมือเปื่อยหมดแล้วนะแม่ นี่แม่ ทำไมแม่ไม่ซื้อเครื่องซักผ้ามาใช้สักทีอะ
อุ้ยเครื่องซักผ้าซักมือสะอาดกว่าตั้งเยอะแน่แล้วเครื่องซักผ้านะ ที่มันซักดีๆอ่ะมันก็แพงมากอยู่นะ
พูดอย่างเงี้ยก็แสดงว่าฉันก็ต้องซักมือต่อไปใช่ปะ
ใช่สิ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยมา โทรศัพท์รับก่อนใครโทรมาว่า โอ้ยยุ่งๆก็โทรมาตอนนี้ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลพี่แดงวานะพี่แดงซักผ้าของวาหรือยังอะ
อ๋อกำลังซักอยู่ค่ะมีอะไรปะคะ
พอดีนึกขึ้นได้อะ ผ้าที่วาส่งให้พี่ซักอะวาลืมเงินไว้1,000ในกระเป๋ากางเกงอะพี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวไปดูให้นะคะ ปาง ลูกค้าลืมเงินในกระเป๋ากางเกงอ่ะ1,000 ช่วยดูให้เขาหน่อยสิลูก
เอา จ้ะ เกงตัวไหนอ่ะอันนี้ปะ
เดี๋ยวนะคะคุณ ในกระเป๋ากางเกงนะลูก ตัวนี้เจอปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะคะคุณ
ไม่เห็นมีเลยแม่
ไม่เจอนะคะ
พี่แดงช่วยหาให้อีกทีได้ไหมคะ ว่ามั่นใจนะว่าลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงอะ
เนี่ย
มันก็
ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
ไม่มีนะคะคุณลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่าคะ
เออเคพี่แค่นี้แหละไม่เป็นไร
อ้าวตัดสายทิ้งซะงั้น
เจอไหมจ๊ะเมีย
ไม่เจอนะสิ
อ้อยอ่ะเวลาเข้าปากช้างไปแล้วอ่ะช้างที่ไหนมันจะคาย คราวหน้าเวลาเมียส่งเสื้อผ้าไปซักอ่ะเมียก็ดูดีๆหน่อยสิจ๊ะ
เออรู้แล้วนะ เสียดายเงินตั้ง1,000อ่ะ เอานวดต่อสิ
อ๋อจ้าจ้าเมียจ๋า
เฮ้ย แม่ แม่เจอแบงค์พันแล้ว
พี่แดง พี่แดง มาเอาผ้าจ้า
มาแล้วจ้า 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 มาแล้ว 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 เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ เงิน1,000
ค่าอะไรอะพี่
เอ้า ก็เงิน1,000ที่ลืมไว้ในกางเกงไง
เอ้า แล้วไหนบอกว่าหาไม่เจอไง
ก็มันไม่ได้อยู่ในกางเกง แต่มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
นี่ถ้าเมียผมไม่โทรมาหาคงหาไม่เจอสินะ
นั่นน่ะสิ ตอนโทรมาบอกหาไม่เจอไม่เห็น <laughs> นี่ก็คงกลัวความผิดละสินะ
อ้าวหนู
เอานี่นี่นี่มาพูดว่าแม่ฉันงี้ได้ไงเนี่ยฮะ
หรือ1,000เนี่ยมันน้อยไป ถ้าเป็น2,000ก็คงจะไม่คืนเลยสินะ
โอ้ยลูกค้าปากดีงี้ต้องโดนตบปากโดนตบปาก
ทำอะไรนะ
จะทำอะไร ฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ ตบฉันสิ ตบสิ ฉันจะได้แจ้งตำรวจ2ข้อหาไปเลย ยักยอกทรัพย์ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ตบสิ ตบเลย ตบเลย
ได้ตบตบฉันจะตบเลย
ไม่แน่จริงนี่หว่า ไปกันเถอะพี่ ไม่อยากเสียเวลากับคนพันนี้
ไปเถอะ
ไป
แม่ แม่จะปล่อยให้มันยืนด่าแม่อย่างนี้ทำไมอ่ะ
แล้วจะให้แม่ยืนดูลูกตบเขางั้นเหรอ เราทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจดี ใครจะบ้าบอเป็นหมาบ้า ก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไป ไปรีดผ้าต่อ ลูกค้ารออยู่ไป
แม่
เออไม่เป็นไร วันนี้คงจะมีลูกค้าดีๆเข้ามาแล้วว่าไม่เจอลูกค้าแบบนี้หรอกไปไปไป
เอาไว้ก่อน
ไปไปไป
โอ้ย
เมียจ๋าเมียจ๋า นี่มันโจรสองแม่ลูกนี่นะ
เออ นั่นน่ะสิพี่ ยังกล้ามาทำมาหากินอีกอยู่เหรอ อย่างเงี้ยเราต้องไปเตือนคนอื่นแล้วนะพี่ปะ
แม่นั่นมันไอ้สองคนนั้นที่เคยด่าเรานี่
ใช่ใช่จริงๆด้วย ไปเราไปช่วยกัน
เดี๋ยวแม่ แม่จะไปช่วยคนแบบนั้นทำไมอ่ะ สมหน้ามัน
ตอนนี้อ่ะไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมาโกรธเกลียดอะไรกันแล้วเห็นคนเจ็บเราก็ต้องไปช่วยสิ ยิ่งคนรู้จักกันด้วยอ่ะเราจะอยู่เฉยได้ยังไงไปไปช่วยกัน
ไป
ไปไปช่วยกันไม่เป็นไรนะหนูนะไม่เป็นไรนะ
ฮัลโหลค่ะค่ะตอนนี้มีคนบาดเจ็บ
เจ็บ
ไปส่งผ้ากันเท่านี้ วันนี้ลูกค้าน่ารักนะ ซักผ้าแต่เช้าแต่กลางวันเลย
นี่ จะมาหาเรื่องอะไรกันอีกอะคะ
พูดจาดีๆสิลูก
เปล่าเปล่าจ้ะฉันไม่ได้มาหาเรื่องเนี่ยฉันจะมาขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะจ๊ะที่ช่วยฉันกับผัวไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอก หมูหมาโดนรถชนน่ะฉันยังช่วยเลย นี่คนรู้จักกันน่ะฉันก็ต้องช่วยไม่เป็นไรหรอก
พี่แดงไม่โกรธฉันเลยเหรอจ๊ะที่ฉันเคยว่าพี่
โกรธมันก็โกรธนั่นแหละ แต่จะโกรธเกลียดแค้นกันไปนานๆน่ะ มันก็มีแต่ความทุกข์อ่ะ
ฉันต้องขอโทษพี่แดงแล้วก็ลูกด้วยนะจ๊ะ ที่ฉันเคยคิดว่าพี่กับลูกอะเป็นขโมย
อืม ไม่เป็นไรหรอก แล้วผัวเธออ่ะเป็นไงบ้างล่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาลเลยจ้ะหมอบอกว่า ถ้าไปเช้ากว่านั้นน่ะ อาจจะไม่รอด
ฉันให้อภัย แล้วจำไว้เป็นบทเรียนละกันล่ะ อย่ากล่าวหาใครมั่วๆอีก เขาอาจจะไม่ใจดีเหมือนฉันก็ได้
จ้ะ งั้นฉันลาก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห ยสุดยอดไปเลยแม่ฉัน นี่ฉันไม่คิดแล้วนะเนี่ยว่าแม่เนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดได้ดีอะไรขนาดนี้
นี่ให้มันน้อยๆหน่อยนี่แม่นะ
โอ้จะโกรธทำไมล่ะ ขนาดคนมายืนด่ายังให้อภัยเลยนี่ลูกแท้ๆแซวนิดแซวหน่อยทำเป็นโกรธ
ไปไป งานต่อไป
จ้า ทางนี้ไป
โอ้ทางนี้ฉันก็มึนแล้ว